จังหวัดร้อยเอ็ด มทบ ยี่สิบเจ็ด มอบทุนยังชีพให้บุตรที่มีความต้องการพิเศษและคู่สมรสทุพพลภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา พลตรีวิชิต มักการุณ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด พร้อมด้วยพันเอกหญิง พิบูลลักษณ์ มักการุณ ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด เจ้าหน้าที่กองกำลังพล มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า ร่วมเยี่ยมให้กำลังใจและมอบทุนยังชีพให้แก่บุตรที่มีความต้องการพิเศษ และคู่สมรสที่ทุพพลภาพของกำลังพลกองทัพบกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทุนยังชีพในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากสมาคมแม่บ้านทหารบกจำนวน เจ็ด ราย รายละ ห้าพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามหมื่นห้าพัน บาท เพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของกำลังพลและครอบครัวตลอดจนเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษ พลตรีวิชิต มักการุณได้กล่าวให้กำลังใจครอบครัวของกำลังพลว่า กองทัพบกให้ความสำคัญกับการดูแลครอบครัวของทหารทุกนาย เพราะทุกคนคือส่วนหนึ่งของครอบครัวเดียวกัน พร้อมย้ำว่าการช่วยเหลือในครั้งนี้เป็นการแสดงถึงความห่วงใยจากกองทัพบกที่มุ่งเน้นให้ทุกครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องตลอดไป คมกฤษพวงศรีเคนข่าวภาพจังหวัดร้อยเอ็ด PP NEWS THAILAND รายงาน